อากาเมะบายน้องเวฟนี่
อยากโดนกะหรี่กับสกอยลุมเซิงจริงๆเลยว่ะเอาหีถูแขนกูหน่อยอยากเสียว
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องพี่นี้ไม่มีเงินทองมารองรับความลำบากในแต่ละวัน พี่นั้นต้องทำงานหนัก ถ้าไม่มีใจรัก ใครหนอจะร่วมทางได้ ปัญหามากมายพาใจอ่อนล้า ทั้งทั้งไม่เจตนาแต่ปัญหาก็มาจนได้ จึงอยากให้น้องช่วยมองด้วยความเห็นใจ อุปสรรคจะมีเท่าใด
อากา
โอเคแค่นี้นะครับ กูทำให้พวกมึงขำๆ แล้วก็แจก ไอ ดี นะครับ สวัสดีครับ